หงอคง ราชาวานรผู้ท้าทายสวรรค์ ณ เขาฮัวกัวซานอันศักดิ์สิทธิ์ถือกำเนิดวานรศิลาผู้มีนามว่าหงอคงเขาเติบโตท่ามกลางฝูงวานร เรียนรู้การต่อสู้และเวทมนต์จากเซียนผู้บำเพ็ญตบะ จนมีฤทธิ์เดชเหนือใคร หงอคงฝึกฝนวิชาจนแกร่งกล้าเขาได้อาวุธวิเศษ คือกระบองวิเศษที่สามารถยืดหดได้ตามใจนึก และชุดเกราะทองคำที่ไม่มีสิ่งใดทำลายได้ เขาเริ่มเหิมเกริมในพลังของตนเอง ด้วยความทะนงตน หงอคงบุกขึ้นสวรรค์ก่อความวุ่นวายไปทั่วเขาท้าทายเทพเซียนต่างๆ และประกาศตนเป็นใหญ่เหนือสามโลก ทำให้เง็กเซียนฮ่องเต้กริ้วโกรธ เง็กเซียนฮ่องเต้ส่งทหารสวรรค์มากมายลงมาปราบหงอคง แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะเขาได้หงอคงมีพละกำลังมหาศาล และเวทมนต์ที่หลากหลายยากจะต่อกร พระโพธิสัตว์กวนอิมจึงเสนอให้ส่งพระถังซัมจั๋งมาเกลี้ยกล่อม ให้หงอคงสำนึกผิด แต่หงอคงไม่ยอมฟัง ยังคงดื้อรั้นที่จะต่อต้านสวรรค์ต่อไป ในที่สุดพระยูไลจึงเสด็จลงมาปราบหงอคงด้วยตนเอง พระองค์ใช้ฝ่ามือปิดกั้นหงอคงไว้ใต้ภูเขาห้าธาตุ เป็นเวลานานถึงห้าร้อยปี ห้าร้อยปีผ่านไป พระถังซัมจั๋งเดินทางมาถึงภูเขาห้าธาตุ ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของหงอคง เขาจึงตัดสินใจปลดปล่อยหงอคง หงอคงสำนึกผิดในความผิดพลาดของตนเอง เขาตัดสินใจติดตามพระถังซัมจั๋งไปอัญเชิญพระไตรปิฎกที่ชมพูทวีป เพื่อไถ่โทษ ระหว่างทางหงอคงต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งปีศาจร้ายและภัยธรรมชาติ แต่ด้วยความสามารถและสติปัญญา เขาก็สามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้ ในที่สุดหงอคงและคณะก็เดินทางถึงชมพูทวีป อัญเชิญพระไตรปิฎกกลับมายังแผ่นดินจีนได้สำเร็จ หงอคงได้รับการอภัยโทษและบรรลุธรรม กลายเป็นพระโพธิสัตว์